สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 8 มกราคม 2569 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพ่อเมืองลาวพี่น้องนะครับ พามาสวัสดีปีใหม่พ่อเพิ่นนำนะครับ แล้วก็จะพามารับชมครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2569 นะครับ มาหาพ่อเพิ่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเยี่ยมมายามถามข่าวนะครับ พ่อเพิ่นบ่สบายนะครับ นะครับ อาการดีขึ้นบ่ หรือเป็นจังใด มื้อนี้บรรยากาศบ้านเฮาหนาวหนาวพี่น้อง อากาศเย็น <laughs> อากาศเย็นพุ้นนะ คุณพ่อเพิ่นได้มาอยู่พี้ อยู่ฮ่ม บ่อยู่ฮ่มดอก พ่อว่ามานอนผิงแดด นอนผิงแดด
ยามมื้อเช้าอยู่พุ้น
ยามมื้อเช้าอยู่ไอ้พุ้น เอา
บ่ายมาพี้
เพราะว่าพ่อเพิ่นว่า อยู่พี้แน่ว่าซั่นหนาว เบิ่งแต่พ่อเพิ่นใส่เสื้อ หนาวติพ่อ
หนาว
พ่อเพิ่นหนาวท่านผู้ชม
โอ้
สามมื้อแล้วบ่ได้อาบน้ำ
เออ
น้ำมูกไหล
เออ น้ำมูกไหลติพ่อ เอา สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีปีใหม่ เดี๋ยวหามุมให้แจ้งๆ ก่อนพ่อ เอา แจ้งแล้วทั้งพี่นะครับ สวัสดีปีใหม่เด้อพ่อเด้อนะครับ วันนี้วันที่ 8 มกราคม 2569 พี่น้อง เดินทางมาเยี่ยมพ่อเมืองลาวนำพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ได้นมพี่น้องมาฝากพ่อเพิ่นคือเก่า แล้วก็มีคุณแม่ท่านผู้ชมเพิ่นว่าฝากน้ำใจไปสวัสดีปีใหม่พ่อเพิ่นนำแน่ เพิ่นว่าเอาสาธุเนาะพ่อเนาะ เอาแม่หมูนั่งนั่นแม่หมู
แม่หมูนั่งนั่น
จ้ะ
นี่ พ่อเพิ่นว่าอยู่กลางแดดนี่ละ มื้อนี้หนาว พ่อเพิ่นว่า
อยู่นี่แหละ
งดน้ำสามมื้อบ่พ่อ
แม่น
เซ็นไว้ก่อน
คนหนูเซ็ตเอา
เทิงพ่อเพิ่นบ่ค่อยสบายเด้อพี่น้องเด้อนะ เป็นจั่งใดพ่ออาการ เป็นหวัดบ่
เป็นหวัด
เป็นหวัดพ่อเพิ่นว่า เป็นหวัดนำว่าซั่นพ่อเพิ่นว่าก็ได้นม
มื้อนี้เซาแล้ว มาบ่ไข้อีกหรอก ไปอาบน้ำบาดนี้ ก็สิสระผม
เช็ดตัวเอาก่อนพ่อ
บัดนี้ อาบแล้วยามมื้อแลงมาสั่นขึ้นบาดนี้ เอ้า
โอ้ พ่อเพิ่นว่าออกมาฟิงแดด
แต่บ่าย ตั้งแต่บ่ายโมงพู้นแล้วมานอนอวยหน้าอวยหลังอยู่นี่
จั่งใดพ่อ
แดดก็อุ่นดีดีเนาะพ่อเนาะ
ปีใหม่เป็นจั่งใดพ่อ ฝันดีบ่หรือจั่งใด มาสวัสดีปีใหม่พร้อมพ่อเพิ่นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
มาฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ฝันเมื่อคืนนี่แล้วพ่อ
อาจารย์เติ้นเพิ่นเอารถตู้มาจากกรุงเทพฯโทรมาหา
เออ
ค่ะ
เพิ่นว่าแม่ใหญ่คำถึงเจ็บอกกับลูก
ครับ
พ่วงเดี๋ยวอยู่เฮือนมาเอานี่ให้เราก่อนหน่อย เอาพระมาให้
เอาหยังมาให้ก็
พระ
ผู้ที่เอามาให้ผู้ใดก็พ่อ
อาจารย์เติ้น
เพิ่นเป็นพระคือกันบ่
เป็นพระ
โอ้
แล้วบอกเก่งเคร่งครัดวัดซุมนี้
ครับ ฝันว่าเพิ่นเอาพระมาให้
เพิ่นเอามาให้แล้ว
เพิ่นเอามาให้แล้ว
ยามมื้อแลงนี่ลูกชายเอามา
อันนี้เพิ่นเอามาให้อีหลีนบ่
แม่น กับผ้ายันต์
กับผ้ายันต์
แม่น
บัดพ่อฝันเห็นเพิ่น
บัดนี้พ่อเลยฝันลงไปวัด ไปวัดแล้วปั๊บ วัดคือสะอาดดีแท้สนุก เฮ็ดใหม่เบิด พระกับพระนอนมือค้ำคางอยู่
ครับ
เต็มศาลานี่ พ่อเลยไปกวาดตาด กวาดตาด กวาดไปกวาดมาไม้กวาดตาดหัก
ครับ
พ่อเลยขี่รถคันนี้ โอ้ย สิเข้าเมือก่อนดอก ไม้กวาดบ่มี มันหักแล้ว
ครับ
มาแล้วพ้องูเหลือมตัวส่ำนี่แหละนี่
พ้องู
แม่น ลอยเหลืองหลางเหลืองหลางอยู่ บาดเจ็บ บาดเจ็บอยู่ข้างหู
งูหยังก็พ่อ
งูเหลือม
งูเหลือม
พ่อก็เลยเอามือซาวอุ้มเอาแล้ว
ครับ
รถ
ป๊าด อุ้มงูเหลือมมา
เออ
อุ้มเอางูเหลือม
ครับ
นี่มันสิจังได๋เนี่ยพ่อว่า สิ 97 บ่ 97 79 บ่
เออ
งูก็เจ็ดเด้
งูก็เจ็ดบ่พ่อ
พ่อก็เก้า
พ่อผู้เฒ่าก็เก้า
แม่น
เออ
หรือสิเก้า
อุ้ม อุ้ม อุ้ม
อุ้มมันก็แข็งกระเดอเลยเด้
เออ
บ่ดิ้นบ่หยัง
จ้ะ
มันลอยออกมาหม่องไอ้ทางโค้งนะบ่าวเฒ่า
เออ
หลังพระใหญ่น่ะ
ครับ
เอางูมันบาดเจ็บก่อน ก็เลยจอดเอามือสู้มา
เออ
แล้วมาหายามใดฝันดีดีก็
อ๋อ
อ๋อ ค่ะ คือว่าพระอาจารย์
แม่น
เพิ่นเอาพระมาให้
แม่น
อันนี้บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
เออ ไอ้ที่ความฝันคือฝันจังได๋วะ ฝันว่านี่บ่
ฝันลงไปวัด
ฝันไปวัดแล้วว่าได้อุ้มงูนี่บ่
แม่น ไปนะวัดกระยิบกระแยบ แสงหุ่งสะลึอยู่ ป๊าด คืองามแท้ อันนี้เพิ่นก็อัดเคลือบทองให้เด้
เออ
จ้ะ
เอามานี่สามองค์นี่
พระ ไอ้อาจารย์นี่
แม่น
เพิ่นเอาพระมาให้จักองค์ก็
สาม
สาม
แม่น ด้านหน้านี่พระตะวัน ปิดตา ด้านหลังนี่ไอ้หนุมาน
ครับ แล้วพ่อตี พ่อจะตีมตัวใดล่ะพ่อ
เอ๊ะ พ่อก็ตีก็เป็น 975 เป็น
เออ
หรือ 9779
975 แต่พ่อมักเก้า ไอ้ 97
แม่น เพราะว่างูเป็นเจ็ด
งูเป็นเจ็ด พ่อผู้เฒ่าน้ำเก้า
แม่น พ่ออุ้มอะมันก็บ่ดิ้น มันยังแข็งกระเด้ออยู่เด้ มันบาดเจ็บเฉพาะมันนี่ล่ะ ทั้งข้างขมับมัน
ครับ
ขาวโลกอยู่ มันเป็นหยังซั่นดอก
เอาพี่น้อง ฝันว่าได้อุ้มงูเหลือมใหญ่
แม่น ส่ำต้นม่วงนี่ล่ะ
โอ้ ใหญ่อยู่ที่พ่อ
เอา สามตัวตัวใดก็พ่อ
975
975 บ่แม่น 579 แม่นบ่ 975
975
เอาท่านผู้ชม พ่อว่า 975 เอาที่จริง งูน้ำเจ็ด พ่อน้ำเก้า บ่แม่น 97 บ่พ่อ
เนาะ
ก็นั่นละ 97 79
แต่พ่อเพิ่นว่าเพิ่นมัก 97 อยู่ แต่เพิ่นว่าสามตัว
สามตัวคือ
เอา 975 เพิ่นว่า
975
ค่ะ
บ่แม่น 579 เอา 975 อ่ะ 975 เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พระเพิ่นเอามา เอาพระมาให้
แม่น
อันนี้บ่ได้ฝัน
บ่
คือพระอาจารย์เพิ่นไอ้มาบ่
เพิ่นมาเฮือนนั่นแหละ เพิ่นกลับแล้วบ่ รถตู้
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม สามตัวคือ 975
975
แต่ถ้าสองตัวนี้มัก 97 79
97 79
เออ
เท่านั้น
<laughs> พ่อเพิ่นหนาวเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ นะครับ อากาศเย็นอยู่บ้านเฮา
เทิงบ่สบายเนาะ
เออ เทิงบ่สบายผู้เฒ่าพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ ก็พามาสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชม เอานะ พ่อเมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะ 17 มกราคม 2569 นะครับ พ่อเพิ่นว่า พระอาจารย์นะครับผม เพิ่นมาแต่ไสก็พ่อ
มาจากกรุงเทพฯ
มากรุงเทพฯบ่ เพิ่นเอาพระมาให้ เอามาให้จักองค์ก็พ่อ
สาม
เอาพระที่เป็นเหรียญ ที่เป็นเหรียญมาให้สามองค์
แม่น กับผ้ายันต์สอง
กับผ้ายันต์ แม่น ทะเบียนรถเพิ่นตัวใดล่ะพ่อ
จักบ่ได้เบิ่ง พ่อนอนอยู่ในเฮือน
เออ
ยายกับลูกสิไปเก็บบักบด
แต่ว่าอันนี้บ่ได้ฝัน คือเพิ่นเอาพระมาให้
เพิ่นฮ้องถามพ่อใหญ่พวงอยู่ไส นอนอยู่ในเฮือน เดี๋ยวเห็นแต่ลูกถือไอ้ห่อผ้ายันต์กับเหรียญ
ที่พ่อฝัน ฝันว่าได้ลงไปวัด
แม่น ได้ลงไปกวาดตาดวัดนั่นเฮ็ดใหม่หมดเด้ว่า ทาสีใหม่หมด เลาะโรงครัวนั่นก็เฮ็ดใหม่หมด เป็นสีทองสีหยังเหลื่อมยุบยิบยุบยิบอยู่เด้
แต่ว่าบัดกลับมาเพิ่นเห็นงู
แม่น
งูเหลือมใหญ่
กวาดตาดอยู่หม่องโรงครัวเก่านั่นล่ะ กวาดไปกวาดมาแล้วไม้กวาดตาดหัก เฮ้ย
ก็เลยอุ้มงูบ่บัดนี้
หาไม้กวาดตาดบ่เห็นก็เลยเอารถมอไซค์อวยมา มาฮอดหม่องไอ้กุดกระจก หม่องพ่อหดผักดีๆ นะ
ครับ
เลยเห็นงูเหลืองหลาง เหลืองหลาง เอ้า งูเหลือมมันเป็นหยังอันนั้น
พ่อเพิ่นมัก 97 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แต่ว่าสามตัวพ่อเพิ่นว่าเอา 975 พี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าก็เขียนให้ตามที่พ่อเพิ่นบอกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ 975 นะครับ 75 97 95 เน้นที่ 97 อีกแล้วเพิ่นว่า พ่อเพิ่นว่า 97 79 นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเมืองลาวนะครับท่านผู้ชม นะครับ กินข้าวแซ่บบ่ละพ่อตอนนี้
ก็บ่ค่อยแซ่บปานใด
บ่ค่อยแซ่บ
เออ เพราะว่าปากมันเป็นหวัด กินหยังก็บ่
เทิงเป็นหวัดพร้อม
แม่น
กินข้าว <coughs> บ่ค่อยแซ่บพ่อเพิ่นว่า
ลูกชายต้มข้าวเปียก ฟักหมูต้มใหม่ ก็กินได้เทื่อละถ้วยแล้วก็ แล้ว
แต่ว่าถ้าตัวที่มักตัวใดก็พ่อ ตัวที่มัก
เอ๊ะ
ตัวที่มัก
นี่แหละ
ตัวนี้
79
79 97
แม่น
เอานะครับท่านผู้ชม พ่อเพิ่นมักตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้ย 79 97 นี่แหละ
งวดก่อนบ่น่าพลาดเนาะ มั่นใจ 50 กับ 51 ดันปีนมาเบิดคู่โต
วันที่แล้วพ่อเพิ่นก็เน้นอยู่พี่น้อง 51 50 นะครับ บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ บ่เป็นหยังนะครับ ก็พามาหาพ่อเพิ่นคือเก่านะครับ มาเยี่ยมมายามแล้วพี่น้องนะครับผม ก็อยู่กลางแดดเด้
บักอามถามบักไอ้บ่เต็มบาทบูนี่
<laughs> วันที่แล้วบอกมา เพิ่นบอกมา 51 บ่ กับ 65
65
ผู้ที่เพิ่นบ่เต็มนะพี่น้อง เพิ่นได้ไปพ้อกันบ่บุนี่
เอ๊ะ มันบอกไปเอ๊ะ
เพิ่นบอกมาไปที่เพิ่นบอกมารอบที่แล้วน่ะ 82
82
82 เออ พี่น้อง
งวดนี้บอก 82
คือผู้ที่เพิ่นคนบ่เต็ม เพิ่นอยู่ไสก่อน อยู่ทางภูพุ้นบ่
ทางภู
อยู่ไสก่อน
ดงสวน
บ่ เพิ่นเป็นคนบ่เต็มแม่นบ่ เออ งวดนี้เพิ่นบอกมาตัวใดก่อน
82
82 พี่น้อง เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ผู้ที่เพิ่นบอกมา 82 เพิ่นจะบ่เต็มดอกพี่น้องนะครับ
บอกถืกสองงวดซ้อนเด้ มางวด
มางวดเมื่อกี้บอกมาคือ 65 65 กับ 51 บ่พ่อ เออ นะครับ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นำเด้อพี่น้องเด้อ 82
82 28 แล้วก็แล้ว
ท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้นำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้ผู้ที่เพิ่นบอกมานะครับ คนบ่เต็มดอกเพิ่นว่านะครับ หาได้โชคนำเพิ่น งวดที่แล้วเพิ่นก็บอกมาคือ 65 กับ 51 แต่ว่าก่อนหน้านี้ว่าบอกถูกมาแล้วสองงวดพี่น้องนะครับ หามักนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หาได้โชคนำเพิ่นนะ เพิ่นก็บ่ค่อยเต็มว่าซั่น <laughs> ลูกชายพ่อเพิ่นนี่แหละนะครับ อยู่ใกล้ๆกับป่ายางบ่
บ่ อยู่ในบ้าน ทางออกไป อยู่ไอ้เฮือนอยู่ใกล้ป่าช้า
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ พ่อเมืองลาว 975 พี่น้องนะครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นมัก 79 97 นี่ละ 75 95 บ่าวเฒ่าก็ตัดให้นำ อันนี้ 82 นะครับ เป็น 82 เป็นเพิ่นบ่ค่อยเต็มดอก แต่ว่าเพิ่นบอกมาพี่น้องนะครับ หาได้โชคนำเพิ่นนะครับ แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอานะครับ ให้ส่วงให้เซานะพ่อเนาะ ปีใหม่เนาะ
แม่น
ให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพ่อเด้อ
อยากยังลูกซื้อมากินเบิด บ่แซ่บ
ให้อายุมั่นขวัญยืน ให้ส่วงให้เซา โรคภัยไข้เจ็บให้หายไปนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดี